แอ๊บหมู สวัสดีเจ้า วันนี้แม่หนิงจะมาชวนทุกคนทำแอ๊บหมูนะเจ้า วันนี้ก็เป็นเมนูอาหารเหนือ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีหมู มีพริก คะนอ มีหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็กะปิ เกลือนะเจ้า ส่วนผสมนี่เราจะจัดเตรียมหั่นให้มันเป็นฝอยๆก่อนนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการตำ ตำเครื่องก่อนก็จะใส่ขมิ้น ตะไคร้ ใส่ข่าเนาะ ใส่หอมแดง กระเทียม แล้วก็เม็ดหอมป้อมนะเจ้า เอาโขลกตำใส่รวมกันเลยนะเจ้า พอตำให้ละเอียดหอมแดงเนี่ยควรจะตำไว้ข้างสุดท้ายนะเจ้า เพราะว่ามันเป็นน้ำ หลังจากนั้นเราก็ใส่กะปิ ใส่คะนอ ใส่เกลือลงไปพอประมาณนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอาส่วนผสมที่ตำเครื่องเนี่ยมาคลุกเคล้ากับหมู เอามาคลุกเคล้าให้จนเข้ากันหมดเลยนะเจ้า เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ไข่ เอาไข่ใส่สองฟอง ตอนนี้คือแม่หนิงเอาหมูมาครึ่งโลนะเจ้า จะเพิ่มไข่ใส่ไข่สองฟอง แล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่ใบมะกรูดที่ซอย ทุกอย่างเอาใส่รวมกันแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า หลังจากนั้นเราก็เตรียมตอง ตอง ทำเป็นชิ้นประมาณคืบหนึ่งนะเจ้า ประมาณคืบหนึ่ง ถ้าห่อแล้วมันแตกเราก็ควรจะเอาไปนึ่งหรือลนไฟก่อนก็ได้นะเจ้า เอามาใส่พับแล้วก็เอามากัดไม้เสี้ยนกัดแบบนี้นะเจ้า เสร็จแล้วบางคนเปิ้นก็จะเอาไปนึ่งให้ก่อนแล้วค่อยเอาไปย่างไฟให้มันหอมนะเจ้า แต่แม่หนิงเอาไปย่างไฟอ่อนๆไว้ก็ค่อนข้างใช้เวลาหน่อยนะเจ้า ตอนนี้หมูของแม่หนิง แอ๊บหมูของแม่หนิงก็จะสุกแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะเจ้า กลิ่นนี่หอมหอมนะเจ้า ข้าวอุ่นๆเหียเหมาะ เมนูอาหารเหนือนะเจ้านี่ รสชาติคล้ายๆกับไส้อั่ว แต่เปลี่ยนจากไส้มาเป็นห่อตองนะเจ้า วันนี้แม่หนิงก็มาชวนทำอาหารเมนูเหนือประมาณนี้นะเจ้า มาเด้อกินข้าวด้วยกัน ติดตามแม่หนิงดูนะคะว่าเมนูหน้าแม่หนิงจะชวนทุกคนมาทำอาหารเมนูอะหยัง ขอบคุณเจ้า